สุนทรภู่คือกวีเอกของไทย แต่รู้ไหมว่าในงานของเขาเต็มไปด้วยคาถาและของขลัง ทุกคนรู้จักสุนทรภู่จากพระอภัยมณี แต่เบื้องหลังนั้นเขาไม่ใช่แค่กวี เขาคือคนที่เคยเร่ร่อนไปกับพระไปกับหมอผี และเคยเรียนวิชาอาคมจนขลังมาก ถ้าลองอ่านดีๆ งานของเขาเต็มไปด้วยพราหมณ์เล่นมนต์ผีในป่าช้า ปีศาจลอยกลางทะเล และที่น่าสนใจเขาเขียนมันแบบสมจริงเกินไป มีนักวิชาการบางคนบอกว่าคาถาในพระอภัยมณีบางบทใช้ได้จริง และเชื่อว่าเขาเรียนมาจากครูผีที่เคยอาศัยอยู่ในป่าร้างตอนสมัยเร่ร่อน เราเรียนสุนทรภู่ในฐานะกวี แต่แท้จริงเขาเคยหลงไหลไสยศาสตร์ เคยลุ่มหลงในการปลุกผีและฝึกสมาธิในสุสาน ในรำพันพิราบ สุนทรภู่ยังเจอพรายน้ำ ผีน้ำที่เชื่อว่าเป็นวิญญาณของคนที่เสียชีวิตจากการจมน้ำ ผีกระสือและผีปอบอีกด้วย ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้กดติดตามช่องล้านคอนเทนต์ไว้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า